สวัสดีครับ ผมนายกิตติชัยเจริญภาพนะครับ ชื่อเล่นชื่อกีตาร์นะครับ จบมาจากกศน.อำเภอวังทองนะครับ เรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ
เรามาจากที่ไหนคะ
พิษณุโลกครับ
โอ้มาไกลมากเลยตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นนิดนึงครับ
ทำไมถึงเลือกมาเรียนที่ SBAC คะ
มีพี่เคยเรียนจากที่นี่แล้วจบไปแนะนำมาครับ
เราก็เลยตัดสินใจมาเรียนเลยทันทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงรู้จักการประกวด SBAC Freshy คะ
เห็นเพจทางวิไลโพสต์ลงเพจครับเลยสนใจที่จะมาสมัครครับ
ตัดสินใจเลยทันทีไหมคะเนี่ยที่จะมาสมัคร
ใช่ครับ
แล้วเรามั่นใจไหมคะว่าเราจะเข้ารอบกี่คนสุดท้าย
ก็มั่นใจนะครับ รอบต่อไปต้องมีผมครับ
เอ้ย
ทำไมถึงแบบมั่นใจขนาดนี้คะ
อ๋อรอยยิ้มแล้วก็ด้วยความกล้าของตัวเองด้วยครับ
อืมงั้นอยากให้ฝากอะไรถึงคนที่ไม่มั่นใจในรอยยิ้มของตัวเองหน่อยให้เขาแบบว่าเออเพิ่มความมั่นใจให้เขาหน่อย
ยิ้มนะครับ สดใสยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสครับ
อืมโอเคค่ะให้ฝากอะไรถึงคนทางบ้านที่รอเชียร์เราอยู่หน่อยค่ะ
ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ